สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข่อยพามาเก็บเห็ดตะปูเด้อพี่น้องจ้า เห็ดตะปูอันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อจ้าพี่น้องนี่ อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ บ่คือจั่งเพิ่นเก็บ เพิ่นออกอยู่นำเดิ่นนี่พี่น้อง ออกนำป่าเด้ อันนี้เพิ่น เอ้ย ออกนำป่าว่าออกอยู่นำดินนะ อันนี้เพิ่นออกอยู่ในป่าอยู่ แต่ว่าเพิ่นออกอยู่เป็นตอไม้ขอนไม้พี่น้องจ้านี่นะ ไปพามาเก็บไป ตั้งใจมาเก็บเอาเห็ดตะปูพี่น้องจ้านี่ ตั้งใจมาย่างหา เห็นบ่พี่น้อง อยู่ไกลๆ เนาะ <laughs> อยู่ไกลๆ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดตะปูนำกันจ้ามื้อนี้ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเสียเวลาเนาะพี่น้อง เก็บบัดที่นี่จ้า อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้นี่พี่น้องจ้านี่ ก็สิตัดขาไปพร้อมพี่น้อง อีกสายพันธุ์หนึ่ง อีกสายพันธุ์ เพิ่นยังออกใหม่ๆ อยู่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ขาวเนาะ ขาวมันก็บ่ขาวคักดอกพี่น้อง อันนี้ออกคล้ายๆ อันสีน้ำตาลนะจ๊ะ ย่างออกมาแล้วมาเลาะเบิ่ง มาเลาะเบิ่งออกบ่ว่าซั่น ออกอยู่ จบดีพี่น้องจ้า มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดตะปูนำกันจ้า สายพันธุ์นี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง เข้าไปศึกษาเบิ่งโลดจ้านี่ อันอีกอันหนึ่งเพิ่นสิออกอยู่นำขี้ดินเนาะ อันนี้เพิ่นสิออก อันนี้เพิ่นออกอยู่นำอันขอนตอไม้พี่น้อง อ่อนๆ อยู่เด้นี่ สิพาทางในสู่เบิ่ง คล้ายๆ กันกับสีขาวๆ เลยพี่น้องจ้านี่ นี่คล้ายๆ กันกับที่มันออกอยู่นำอันนำดินจ้ะ นี่ข้างในเพิ่นนี่อ่อนๆ อยู่พี่น้อง ข่อยมักกินอยู่พี่น้อง มักกินซุปเห็ดแหละ เพราะว่าข่อยมักกินเห็ดพี่น้องจ้า ข่อยมักกินเห็ด เพราะว่า เห็ด ไปหาเก็บเห็ด เผิ้งเห็ดหยัง อยู่ทางข่อยอยู่หั่นบ่ค่อยมีพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่ค่อยมีเห็ดเผิ้งออก เพราะปานใดเห็ดเผิ้งหวานเนาะ บ่ค่อยมีพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง เพิ่นเป็นห้วยพุ้นนะ นะ เป็นห้วย เป็นอันนี้นะ เป็นแข้งๆ จั่งซี้นะพี่น้อง ตั้งกล้องยากจ้ะ นะ ต้องได้จับ เก็บเอา ดึงเอา ดึงเอาโลดเนาะพี่น้อง บัดนี้ ไปตัดขาเอาอีก มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดตะปูนำกัน เห็ดตะปูอีกสายพันธุ์หนึ่ง เก็บออกนำตอ กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่เบื่อ เข้าไปศึกษาเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บ แซ่บคนละอย่างกับที่ว่าเฮาไปเก็บนำขี้ดินนะพี่น้อง แซ่บคนละรสชาติ เนื้อมือเหรอ บ่แม่นว่าเพิ่นแก่เด้พี่น้อง สายพันธุ์นี้เพิ่นจะออกเป็นสีน้ำตาล ขาวอมสีน้ำตาลนะพี่น้องนี่นะ ขาวอมน้ำตาล มันอ่อนอยู่จ้ะ นี่มันออกใหม่ๆ นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ยังอ่อนๆ อยู่นี่ น้ำตาลอมขาว ไปแกงเฮ็ดน้ำเอาเจาะก็แซ่บพี่น้อง บ้านเพิ่นบ่ทันได้ออก ดีมาทันพอดี มันสิออกนำตอนี่พี่น้อง ตอซุมพุ้นบ่ออกบ่ ตอซุมพุ้น ย่างเบิ่งพี่น้อง ตอพุ้น ย่างเบิ่งนำกันจ้ะ เนี่ยเพิ่นสิมักออกนำตอไม้แห้งๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้า นี่ ตอไม้แห้งๆ จั่งซี้ มันบ่ออกเนาะ บ่มี บ่มีจ้ะ บ่มี ป๊าด เกือบมันข่อยย่างออกไปเนาะนี่ ลืมมาเบิ่งข้างนี่พี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ อ่อนๆ อยู่ เกิดเป็นมื้อเป็นเว็นมา ข้อยก็เข้าแต่ป่า เลิกงาน คุณสาวข้อยก็ว่าให้อยู่เด้ เลิกงานน่ะ เข้าป่าปั๊บโลดเนาะเจ้า ว่าซั่น มาได้ก็บ่เกินมื้อสองมื้อพี่น้อง ข้อยก็เข้าคือเก่า ถ้าข้อยบ่ได้เข้าป่า ข้อยอยู่บ่ก็เว้าเนาะ เว้ายังบ่จบ อันเลิกเวียกเลิกงานแล้วก็ไปนั่งอยู่โซฟาเบิ่งแต่คลิปนั่นแหละพี่น้อง คันเฮามาป่าจั่งซี้มันก็คือที่จั่งแล้วมื้อแล้วเว็นไวๆ แหมพี่น้องจ๋า ยังค่ำเร็ว คือยังเบิดเวลาเร็วจั่งซี้นะ ก็เลยเข้าพี่น้องจ๋า ทั้งข้อยติดป่าแล้วก็บ่จัก มื้อใดบ่เข้าเป็นพิทักษ์ที่ทวนอยู่หั่นล่ะ เป็นยักษ์ที่ฮอนอยู่หั่นล่ะ พุ่นตอหนึ่งพี่น้องจ๋า พุ่น โอ้ พุ่นนะ นี่ พุ่นนะ ศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเก็บก่อนกินจ้า ยายเมย์สิบอกทุกคลิปนั่นแหละจ้า เพราะยายเมย์ก็ศึกษาซะก่อนที่จั่งเก็บพี่น้อง ศึกษาเรื่องเห็ดเรื่องผัก ศึกษามาตั้งโดนตั้งหลายปี ก็จั่งมากล้าเก็บกล้ากินพี่น้องจ้า บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเก็บ เก็บตามเพิ่น บ่แม่นเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าบางเที่ยนี่เนาะ เว้าก็เว้า แต่ละประเทศนี่เนาะพี่น้องจ้า ภูมิภาคบ่คือกันเนาะ ขี้ดอกขี้ดินเขาเจ้าก็บ่คือกัน ว่าเห็ดบ้านเขาเจ้ากินได้ ลางเที่ยบ้านเฮาอยู่เยอรมันนี่ก็กินบ่ได้เด้เห็ดนะพี่น้อง เห็ดคือกันอยู่กับเขาเจ้าเก็บอยู่ประเทศของเขาเจ้าเนาะ นี่เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องจ้า แต่ขี้ดินมันภูมิภาคมันบ่คือกันเนาะ ขี้ดินบ่คือกัน เห็ดบ้านเพิ่นกินได้ มาบ้านเฮากินบ่ได้จั่งซี้ก็มีเด้พี่น้อง แต่ข้อยเก็บนี่ข้อยเก็บตามที่ข้อยศึกษามาในตำราพี่น้องจ้า นี่ข้อยก็เคยไปเก็บกับกลุ่มพวกเขาเจ้าเรียนเก็บเห็ดน่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังเฮาบ่รู้ เฮาไปนำเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นสิสอนบอกว่ากินจั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้นะ เพิ่นบอกเบิดพี่น้อง แล้วก็ได้ซื้อตำราเพิ่นมาเรียนอีกพี่น้องจ้า ต้องมาเรียนมาอ่านเบิ่งว่าเห็ดอันนั้นกินได้เห็ดนี่ชื่อเห็ดหยังหยังซี้นะแต่มันหลายพี่น้องเห็ดน่ะมันจำชื่อบ่ได้ดอกพี่น้อง จำชื่อบ่ได้ <laughs> ก็ต้องไปเปิดตำราเบิ่งอีกลางดอกลางเห็ด ลางอย่างน่ะพี่น้องจ๋าโอ๊ยเว้าไปแล้วมันจะเว้ามากเนาะรู้มากพี่น้อง ข้อยก็บ่อยากเว้าหลายดอกมันก็สิว่ารู้มากอีก ข้อยก็เว้าตามข้อยศึกษามาพี่น้องจ๋า ข้อยศึกษาเรื่องเก็บเรื่องเห็ด เพราะว่าข้อยมักกินเห็ด มักเข้าป่าพวกผักที่ข้อยก็มักพี่น้อง ข้อยก็เลยศึกษาเลยพี่น้องจ๋า ศึกษามาได้หลายปีแล้วล่ะพี่น้องก็หัวแต่สิมาเฮ็ด YouTube นี่แหละได้ปีกว่านี่แหละจ้ะ บ่นว่าเราเก็บไปตะพึดตะพือ เห็ดทุกเห็ดเราเก็บ เราต้องรู้ว่ากินได้บ่กินบ่ได้ มันอ่อนอยู่พี่น้องนี่ ว่านะได้อยู่สองต่อสามต่อได้หลายเติบพี่น้องไปหาเบิ่งหม้องใหม่อีกคันไปตื่มกันเนาะจ้ะ เราไปเฮ็ดกินยุบยุบลงได้น้อยๆหนึ่งพี่น้องจ้ะ อ่อนอยู่ อ่อนอยู่เลย เห็นบ่พี่น้อง มันหมานมันหมานมันหมาน มันหมานเห็ดตะปู เดินไปเรื่อยๆ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆ คูณสองดอกหนึ่งสามดอก โอ้คือสิหมานแต่เห็ดตะปูแท้น้อมื้อนี้เนาะ เนาะ ไปเฮ็ดหยังก็เอาโลดเนาะพี่น้องกินได้ เอาดอกอ่อนๆเพิ่น แก่แล้วดอกนี้ ตะปูฝรั่ง เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดตะปูนำกัน <laughs> เห็ดตะปูฝรั่งพี่น้องจ๋า พุ่น ดอกใหญ่ๆ พุ่น นำบ่พี่น้อง ดอกเน่าแล้ว พุ่น หมานเห็ดตะปูแล้วพี่น้องนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ติปุติปิ ป๊าด มาเจอดงเห็ดตะปูพี่น้องบัดนี้ คือคักแท้ <laughs> ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดตะปูนำยายแม่ มาเก็บเห็ดตะปูไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆ พี่น้องจ๋า เน่าละ ทำเมนูอร่อยอร่อย นี่ดอกหนึ่ง แน่นเป๊ะ ป๊าด มันเห็ดอีหยังพี่น้องจ๋า ป๊าด เห็ดแม่ไก่ เพิ่นแก่แล้วเนาะ มันเฒ่าแล้ว เฒ่าชราแล้ว กินได้อยู่คันอ่อน อันนี้เพิ่นแก่คักแล้วพี่น้องจ๋า หาเบิ่งอันอ่อนๆ หาเบิ่งอันแนวใหม่ เห็ดแนวใหม่จ้ะ เสียดายเนาะ นะ บุญเอาเห็ดดอกนั่น เห็ดหยัง โอ้ เห็ดลมพี่น้อง เห็ดลมแบบขายาวๆ นั่นแหละนี่ เห็ดลมขายาวๆ นั่นแหละ ได้ดอกหนึ่งละ เห็ดอิหยัง เออ เห็ดนาแหละ ยังกัดแล้วล่ะ เออ ไว้เพิ่นซะ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า เห็ดลมนะพี่น้อง เห็ดลมฝรั่งพี่น้องจ้านี่นะ เห็ดลมฝรั่ง อันชนิดขายาวๆ พี่น้อง นี่ชนิดขายาว ตำป่นแซ่บ นี่ โอ้ อีหยังก็ลัก เก็บเห็ดอันนี้ก็ลัก ว่าที่เพิ่นเอิ้น <laughs> ลีลาลักพี่น้องจ้า ไปผัด มันถืกฝน มันเก็บยาก ดอกน้อยๆ นึงเนาะ พี่น้อง ดอกอ่อนๆ ดอกได้แก่เฮาก็บ่เอา เห็ดอีหยังนะ โอ้ เห็ดหน้าแหละ ปล่อยมันซะ เพิ่นกำลังกินแซ่บ ขึ้นเบิ่งทางพุ่นพี่น้องนำกัน เอาดอกอ่อนๆ เพิ่นพี่น้อง ดอกบ่อ่อนบ่เอา นี่ เบิ่งจ้ะนี่ เห็ดนี่แซ่บแซ่บที่พี่น้องนี่ โอ้ ข่อยบ่ค่อยพ้อ มีดอกเดียวพี่น้องจ้ะ โอ้ หมานหมานหมาน มีดอกเดียว หาหมู่เพิ่นตื่มค่าพ้ออีกพี่น้อง หมานหมานหมาน ย่างมาพ้อเห็ดโคกน้อยพี่น้องจ้ะ เก็บออกก่อน เห็ดโคก สามดอก เห็ดหน้าแรก ออกนำดิน อันที่เขาเก็บผ่านมาหั่นนั่นออกอยู่ขอนจ้ะ สีน้ำตาลอมขาวนะ มันออกนำดินจังซี่พี่น้องนี่ กินแซ่บคนละอย่างจ้ะพี่น้องนี่ นี่ ขาวๆ นี่ แซ่บคนละอย่างจ้ะ เก็บออกก่อนพี่น้องจ้ะ ออกนำดิน ดอกขาวๆ เนี่ยพี่น้องเห็ดตะปูอีกชนิดหนึ่งจ้ะนี่ นี่สองดอก นี่ก็กินแซ่บพี่น้อง เพิ่นมีภาษาเยอรมันคือกันเลยพี่น้องจ้ะนี่นะ นี่ อีกชนิดหนึ่งจ้ะนี่ก็เห็ดตะปูคือกันจ้ะ กินได้คือกันเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ กินได้คือกันจ้ะ อันเด็กพี่น้องเห็ดถ่านนะ ที่อันเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเก็บเห็ดถ่านสู่เบิ่งแนวซั่น เขาก็เก็บลงเทื่อนึงแล้วพี่น้อง คลิปนึงแล้วล่ะ อันนี้เป็นเห็ดถ่านใหญ่พี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่ หรือเพิ่นสิเอิ้นกันว่าอิหยังก็ Svarttäuling บ่ ภาษาเยอรมัน คันข้อยจำบ่ผิดนะ Svarttäuling นั่นล่ะชื่อเพิ่นนะ ภาษาเยอรมันน่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะนี่ เพิ่นเฒ่าแล้วบ่เก็บเนาะ นี่ เห็ดถ่าน นี่นะพี่น้องนี่ แต่กินก็กินอ่อนๆ เพิ่นสิมีสามสี่สายพันธุ์พี่น้อง เห็ดถ่านนี่ แต่เพิ่นสิเอิ้นคือกัน Svarttäuling เพิ่นสิเอิ้นนะ คันข้อยจำบ่ผิดนะ นี่พี่น้อง นี่เห็ดถ่านนี่ เป็นเห็ดถ่านใหญ่ ที่ข้อยเก็บลงคลิปก่อนๆ ดอกน้อยๆ ไปเก็บอยู่เดิ่นพี่น้อง กินแซ่บๆ อันก็เลย อันนี้ก็แซ่บ แต่คนละรสชาติพี่น้องนี่ นี่ก็เห็ดถ่านคือกันจ้ะ กินได้เด้อพี่น้อง บ่เบื่อจ้ะ กินแล้ว นี่ล่ะ นี่ล่ะ เห็ดถ่านพี่น้อง อันนี้เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดถ่านน้อย เพิ่นมีสองสามสายพันธุ์พุ้นล่ะ ตามที่ข้อยศึกษามาน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง มันตายสู่เบิ่งจ้ะ เนี่ยเพิ่นเฒ่าแล้ว ป๊าด แล้วเบิ่งดอกนี่ มาเริ่มมาเทิม มาพ้อเห็ดนี่อีกแล้วพี่น้องจ้ะ กำลังออก กำลังอ่อนๆ นี่ อ่อนอยู่พี่น้อง สิไปตัดขาบ้านเอา เอาไว้นี่ ตัดขาบ้านสิ ตัดอยู่นี่เบิ่งก่อน ข้อยสิมีแนวใส่บ่นี่ บ่หยังดอก ข้อยลืมเอาถุงผ้าข้อยมาพี่น้อง ข้อยเอาไปซักแล้วข้อยก็เลยลืมเอาออก ลืมเอาพับใส่ถุงคือเก่า จะเอาแต่ถุงดำ สีดำมาใส่ บ่ได้เอาถุงผ้ามา บอกว่าพี่น้องตัดขาเห็ดอยู่บ้าน ข้อยบ่อยากไปตัดดอก ข้อยอยากตัดอยู่ป่าแหละ เสียเพิ่นก็สิได้อยู่นี่เลยเนาะ เห็ดอันนี้เพิ่นสิมีคู่คล้ายๆ กันเด้อพี่น้องจ้านี่ คล้ายๆ กัน ว่าคู่เหมียนคู่แฝดเพิ่นบ่ เพิ่นเอิ้น เพิ่นสิออกเป็นหมู่เลยเห็ดอันนี้ กินแซ่บตัวพี่น้อง เก็บกองไว้ซะก่อน นี่พุ่นน่ะ ปาดขึ้นพี่น้อง ปาด ปาด โอ้ย พุ่นน่ะ ยาวไปพุ่นเลยพุ่นน่ะ ปาด เบิ่งเห็ดลมดอกนี้ ดอกเดียว กำลังพอดีกินพี่น้อง อ่อนๆ เห็ดซุมนี้เพิ่นเฮาไปผึ่งไว้ก็แห้งไวๆ ดอกพี่น้อง เห็ดอันนี้ ดึงขึ้นอัน พุ้นน่ะ ขาเพิ่นนะ คือจั่งเห็ดบดบ้านเฮานี่ พุ้นน่ะ มาเด้อพี่น้องอยู่ซุหม่องซุบ่อน มาเก็บเห็ดนำยายแม่อีก เห็ดหยัง ดอกนี้ ตูมเพิ่น ตัดขาอยู่นี่ดอกพี่น้อง พุ่นนะ พุ่นนะ มันเอาไปกับเปี้ยนคักเปี้ยนแน่พุ่นนะ นะ ตองไว้ คือจั่งเห็ดอันขอนขาวบ้านเฮาพี่น้อง คือจั่งเห็ดกระด้างนี่ เน่า เอาไปนึ่งก็ได้พี่น้อง แกงก็ได้ เฮ็ดกินคือจั่งเห็ดทั่วไปนี่ล่ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งเห็ดตะปูมาก็ว่าย่างมาได้ว่าสิ พุ่นน่ะ ออกทางเมียบ้าน ออกไปทางพุ่นว่าซั่น มันบ่ได้ไกลบ้านเนาะพี่น้อง ก็เลยย่างเลาะเลาะเลาะมา นี่มาพ้อ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกน้ำมุกน้ำใจจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเมลี่ <laughs> คอมเมนต์ ช่วงนี้ก็เห็ดออกเนาะ ก็หาเก็บแต่เห็ดแหละพี่น้อง คันมีผักหยังพอเก็บได้ก็เก็บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ผักนะ ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีผักพอสิได้เก็บเนาะ มันก็หนาวเนาะ มันก็มีแต่เห็ด กิ๊บกิ๊บ เสียงนกฮ้อง นั่นแหละ ได้ดอกเดียวพี่น้องนี่ ดอกเดียว อ่อนคักนี่ ผัดกินแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง แล้วแต่ผู้เฮ็ด เฮ็ดได้ทุกเมนูจ้ะ นี่พี่น้องได้หลายเติบ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อพี่น้องนี่นะ ดอกเพิ่นนะเป็นจั่งซี้ละนี่ เพิ่นสิมีคู่เหมือนคล้ายๆ กันเลยพี่น้อง ออกคล้ายๆ กันนี่แหละ เห็ดนะ เห็ดทุกเห็ดมันเบิ่งคล้ายๆ กันคือกัน อันลางคนก็ว่า เออ บ่อึดบ่อยาก มันบ่แม่นเด้พี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดมันคล้ายๆ กันหลาย คือหยังนี่เห็ดนะ นะ มื้อนี้ก็จะหมานแต่เห็ดอันนี่แหละเนาะ หมานแต่เห็ดอันนี้ฝรั่งแหละพี่น้อง หมานแต่ตะปูฝรั่งนะ ไปหมกมันก็ได้หน่อยๆ ของดอก หมกไปแกง เบิ่งป่านี่พี่น้อง เขาเจ้าเอาสแลมปูไว้จนสุดป่า ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันจ้ะว่าเขาเจ้าปูเฮ็ดอีหยังเนาะนะ ปูในป่ากว้างต่อกว้างพี่น้องจ้ะ เอาสแลมปูแหม มันเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังเนาะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน เพิ่งจะเคยเห็นพี่น้อง ให้ถ่ายสู่เบิ่ง พุ้นนะ ป่าเป็นจักว่าจักร้อยจักพันไร่ เอาสแลมปูวะนี่แหม <laughs> บ่เคยเห็นก็เห็นนะนี่ มุมนี้ ป๊าด <laughs> เอาผ้าอันสแลมเขียวปิดไว้ เขาเจ้าปิดเฮ็ดอีหยังบุ บ่เคยเห็น พี่น้องจ๋า โอ้ย เขาเจ้าปูไว้ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ เห็ดอีหยังนะพี่น้อง โอ้ เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ บ่เอาดอก เน่าแล้ว เห็ดนาแหล่ ย่างมาตั้งไกล <laughs> พ้อเห็ดนาแหล่เน่า ปูฝรั่ง หมานแต่เห็ดอันตะปูแล้วพี่น้องมื้อนี้ พู้นน่ะ ตะปูแล้วเนาะ ไปหมก ไปแกง ไปอ่อม ไปผัด ว่ากันไปพี่น้อง พู้น ดอกงามเด้ล่ะ อยู่ทางในเนาะ พู้น นะ เหี่ยละ พ้อหลายดอกอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็เน่าพู้น นี่ก็เน่า บ่เก็บเพิ่นดอก ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ยังกัดเพิ่นคักแล้วพี่น้องจ้า ย่างกินขาลาปางซัง บ่ค่อยมีเห็ดมาป่านี่ เห็ดอีหยังขนาดนั้น เห็ดตายเบี้ยแล้วนะ งามคัก เห็ดตายเบี้ย <laughs> ความงามของเพิ่น ดอกหนึ่ง กลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> พ้อดอกหนึ่ง บ่หมานปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ ขอบคุณทั้งมุกน้ำใจ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง พอได้เป็นกำลังใจจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ นี่กำลังขึ้นเนาะ นี่ เห็ดกอแดงนี่พี่น้อง มันกำลังขึ้นนี่ นี่เห็ดกอแดง แล้วก็เน่าแล้วก็บ่เก็บดอกนี่ นี่มีแต่อีหยังกัดเนาะหุ่น มีแต่เห็ดกอแดงจ้ะ กอแดง